จู๊คแบบงงๆครับผมดูช็อตนี้ครับ หมุนแบบงงๆแล้วผีก็ตีวืด ต่อมาครับ อันนี้เป็นผีเลื่อยผีเลื่อย โดนไฟฉายเขียวครับ อันนี้ add-on เป็น ถ่านกับด้ามเหลืองนะครับ โดนดอกนี้โดน อันนี้อันเดิมครับไฟฉายกระบอกเดิม เรียบร้อย โดนไล่ต่อเนื่องครับ เรียบร้อยฟันเบ้าฟันเบ้า โดนไปอีกดอก อย่างโดนไล่อย่างต่อเนื่องครับ ช็อตนี้ครับ หมุนแบบงงๆครับแล้วก็หลุดครับ หลุดแล้ว ต่อมา ช็อตนี้ครับ วิ่งติดเนียครับจะเนิร์ดบิงว่าวครับ ก็หลุดตามระเบียบ ดูช็อตนี้ฮะดูช็อตนี้ช็อตนี้ แอบตู้แป๊บ นี่ครับ ไมเคิลเดินมาเช็คครับ ตู้เปล่าวะมีตู้เปล่าวะ ไม่มีครับระบบใหม่ครับแอบตู้ไม่มีเสียง รอดกันไป ไฟฉายม่วงครับ ดามเหลืองบวกถ่าน เรียบร้อย ผีกำลังมึนครับ นี่ครับส่องตอนมันเลื่อยโดน ครับผีมึนแป๊บ มาอีกดอก ส่องตั้งแต่ไกลๆครับ เอาผีมึนผีมึน มันมาอีกแล้ว เรียบร้อย อีกดอกครับ เอาเรียบร้อยเอาไฟฉายหมดแล้ว ผีเลื่อยนี่เล่นสนุกครับบอกเลย อย่าให้ได้เจอเชียว ส่องมันเข้าไป อันนี้ไฟฉายเหลืองไปคุยมาได้ครับ แม่งไม่มีความแม่นนะซะเลย ส่องนี่โคตรสาย เรียบร้อย ส่องมันเข้าไป เมื่อกี้วืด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  พังแล้วก็ยังส่องได้ครับ ดูช็อตนี้ครับ ซูเปอร์ไฟฉาย โดนกันไหมครับเห็นไหมฆาตกรตาบอดซ้ายมือ เพื่อนรอดครับผมก็ดีใจครับ ผมยังมีแทงหลังครับ บอกเลยว่าช็อตนี้ กดโดนนี่ครับ ก็รอดกันไป ช็อตนี้ครับโดนไมเคิลไล่ เลี้ยวไปครับเลี้ยวไป เลี้ยวไปครับ ตรงนี้ผมปิดไม้ไว้ทีนึงครับก่อนหน้านี้ โดดไป วนไปครับ โดนแน่ช็อตนี้ ปึ๊บ ปั่นว่าวครับดูครับมันทำอะไรมันพังไม้ครับ จังหวะเมื่อกี้ sprint มาพอดีนะครับ ผีสับสนนิดหน่อยครับตอนนี้คือหลุดแล้วนะครับ ต่อมาครับ ผี Nurse ครับ เคยได้ยินเปล่า วิ่งวนไปค่ะ เอาวนไปค่ะ ลูกกรงนี้นะครับ สูตรเด็ดเลยครับ เหมาะกับคนที่เล่นผี Nurse ไม่เก่งครับ วิ่งยังไงก็ไม่จบไม่สิ้น วิ่งมันเข้าไป จริงๆความเร็ว Nurse กับคนเนี่ย เวลาคนเจ็บอะ Nurse มันจะวิ่งเร็วกว่านิดนึงนะ แต่ทีนี้เนี่ยเวลา Nurse เขาวิ่งเนี่ยสังเกตนะครับ เขาจะกด W กับ A หรือไม่ก็ W กับ D นะครับ ทำให้ความเร็ว Nurse ลดลงครับ ถ้าเกิดว่า Nurse เนี่ยกด W เฉยๆนะครับ ความเร็ว Nurse จะเร็วกว่า Survivor นะครับ อันนี้มันเป็นสูตรเป็นสูตร วนยันเหนื่อยอ่ะ วนจนเพื่อนตายบอกเลย เอาผีมึนแล้วเอาเดี๋ยวเร็วเนี่ยเอากูก็มึนตาม ตัดคลิปแค่นี้แล้วกัน เวียนหัว ต่อมาครับ ช็อตนี้ครับโดนผีบิงครับ บิงโคตรแม่น รบทะลุต้นไม้ไปเลย ปึ๊บ ผีปล่อยแห้งครับ แล้วมันก็บิงไปหาใครไม่รู้ครับ อะดรีนาลีนทำงานเฉย ต่อมาครับ ช็อตนี้ วิ่งธรรมดาครับ หลุดเฉย เดี๋ยวดูครับ กำแพงโดดได้แค่3ทีนะครับแมงมุมขึ้น นี่ครับ ผีเลี้ยวผิดครับ ผมก็จะมาโดดหน้าต่างนี้ครับแมงมุมขึ้น ดีนะมันหลุดแล้ว ช็อตสุดท้ายครับ ผีกิ้งก่องครับ ตีผมทีหนึ่ง วิ่งหนีอยู่ดีๆครับ เกิดอะไรขึ้นรู้ไหม เจอหลุมเฉย จบคลิปครับผมขอ ลากันไปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย